พวกเราเนี่ยก็เป็นกำลังใจให้ทุกคน
จะชวนทุกคนเนี่ยมาร่วมเขียนจดหมายด้วยกัน ก็คือเราจะเดินจากตรงนี้ไปเขียนจดหมายด้วยกันตรงฝั่งนู้นนะครับ แต่ว่า
ก่อนหน้านั้นเนี่ย
ก่อนหน้านั้นเนี่ย
เราเนี่ยอยากได้รูปสักหนึ่งรูปนิรโทษกรรม
ประชาชน
ปล่อยเพื่อนเรา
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 ปล่อยเพื่อนเราเดินข้ามไปฝั่งนู้นเลยนะครับผมเดี๋ยวเชิญได้เลยครับเดี๋ยวมีคนดูรถให้การนิรโทษกรรมอยู่อีกไม่ไกลนะครับสัปดาห์หน้าก็จะเป็นการชี้ชะตาว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับผม
อันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่เราได้เห็นตอนที่เราอยู่ที่สถานพยาบาลนะคะ
และเมื่อกลางเดือนมิถุนาที่ผ่านมา แม่ๆทุกคนที่ยังคง
ขอสรรเสริญแด่ปวงประชา ช่วยเพลิดเพลินสรรเสริญประชาชน
ผมขอขอบคุณทุกท่าน และก็ขอให้กำลังใจเดินหน้าต่อไปนะครับนิรโทษกรรมของประชาชนจงเจริญครับขอบคุณครับ
คน ยังคง ยืนเด่นโดยอา ทาย แม้ พื้นฟ้า มืดดับเมืองลับมาลาย ดาวยังพรายศรัทธาเย้ยฟ้าดิน